โอ้โห แรงๆเลยครับ สวัสดีทุกท่านครับ เดี๋ยวมาดูที่เทของทีมงานรวมมิตรกันหน่อยครับ ที่เมืองเกินร้อย เมืองร้อยเกินนะครับ ที่จังหวัดร้อยเอ็ด เปิดหัวแรงๆครับล็อกกี้ เรียบร้อยครับ หน้างานถมดินแปลงใหญ่ๆนะครับ นี่ มีแทรกเตอร์คูโบต้า L5018 ปรับพื้นที่ เคลียร์หน้างานครับ ดูครับ แปลงใหญ่มาก นี่ครับ ที่เหลือจุดที่จะเทให้เต็ม ประเมินด้วยสายตาก็น่าจะประมาณ 100 เที่ยว ฟูโซ่หน้าเงาตัวแรงมาแล้วครับ มาเป็นคันที่สอง นิ่มๆเลยครับ ก่อนอื่นต้องบอกเลยทีมนี้ คัดสรรมามีแต่คันแรงๆครับ มาวิ่งร่วมกันอยู่ที่นี่ที่อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ด เดก้าหัวเตี้ย นี่ไล่ดินแล้วครับ หมูน้อยหมูน้อย หมูน้อยจากกระสังบุรีรัมย์ครับคันนี้มาไกลหน่อย กระสังบุรีรัมย์มา2คันนะล็อกกี้คันแรกแล้วก็คันนี้แหละครับ ก็มาจากชุมพลบุรีบ้าง อยู่ในเมืองร้อยเอ็ดบ้าง ทีมงาน วันนี้ก็ได้มีโอกาสมาเยี่ยมชมนะครับบรรยากาศการทำงาน ดินสวยๆนะการบริการหน้าดิน เฉพาะค่าเที่ยวเนี่ย240 บาทนะครับ นี่ท่อลั่นๆมาเลยครับ โอ้โหควันดำปีเลย จะเอาให้เสร็จวันนี้ครับ เสร็จไหมวันนี้ ไม่เสร็จนี่ก็ต้องเอาให้เสร็จ <laughs>
หลายวันแล้ว
วิ่งนี่อยู่นี่กี่วันนะครับเนื้อที่กี่ไร่นี่3 ไร่ สูงนี่ถึงเมตรไหมครับนี่เมตรหนึ่งไหม
ประมาณเมตร
ประมาณเมตรหนึ่งเนาะ คันนี้น่าจะเป็นคันสุดท้ายครับ วิ่งสายยาวนะ 6 โล 7 โลครับ ไปกลับก็ 12 โล 12 13 โล เที่ยว 240 บาทนะครับ อันนี้คือค่ารถ 6 ล้อ รับจ้างวิ่ง ทีมงานก็บอกเหลืออยู่นะ หากค่าน้ำมัน 1,000 กว่าบาท แล้วก็วันหนึ่งก็วิ่งได้ 15-16 เที่ยวแล้วครับ ไล่ดินต่อแล้วครับ รถไถ ทีมงานบอกจะเอาให้เสร็จวันนี้ครับ เพราะว่าวิ่งนานเนี่ย ก็อาจจะจำเจครับ อาจจะทำให้ชาวบ้านที่อยู่ใกล้ๆถนนเนี่ยรำคาญได้ ก็ต้องเปลี่ยนสถานที่หน่อย ก็เป็นกำลังใจแล้วครับ ทั้งรถไถ รถดำ รถแมคโคร ลากันไปก่อนแล้วครับ สั้นๆครับ สวัสดีครับ